ตอนที่หนึ่งร้อยสิบ ดังนั้นกระดูกวิญญาณจึงล้ำค่ามากกว่าวงแหวนวิญญาณนอกจากจะได้มายากแล้วเหตุผลที่สำคัญกว่า คือการดูดซับกระดูกวิญญาณโดยไม่มีข้อจำกัดต่อให้มีพลังวิญญาณแค่ระดับหนึ่งก็สามารถดูดซับกระดูกวิญญาณแสนปีได้ บนร่างกายของเสี่ยวซานเกิดคลื่นจิตสายหนึ่งอย่างนั้นเหรอนี่
นอกจากพลังจิตแล้ว ในเขตร้อยเมตรไม่มีสิ่งใดซ่อนเร้นได้
ลูกแม่
รวบรวมสมาธิห้ามวอกแวก อย่าให้เสียการควบคุม
อันตรายมาก น้ำตกด้านหลังมีพลังงานบางอย่างสอดประสานกับพลังจิตของข้า ปวดตามาก
เสี่ยวซาน
ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว เนตรปีศาจสีม่วงกับกระโหลกสติปัญญาสองความแข็งแกร่งกำลังกลมกลืนกัน
เป็นยังไงบ้าง
หิมะบนยอดเขา งามมาก ในปีศาจสีม่วงห่างขอบเขตความกว้างระดับสุดท้ายแค่ก้าวเดียวเท่านั้น
เจ้ามองเห็นยอดเขาสูงสองร้อยเมตรได้ เสี่ยวซาน บอกพ่อได้หรือไม่ว่า แสงในตาเจ้าคืออะไร
มองทะลุทุกอย่างบนโลก กำจัดทุกความชั่วร้าย แสงเทพสีม่วง
ตอนนี้เริ่มการฝึกได้แล้ว
ดูเหมือนว่าหลังจากการโจมตีแสงเทพสีม่วงเป็นการโจมตีเจาะทะลุจุดเดียว รวมพลังโจมตีการทำลายน่ากลัว ตอนโจมตีผลาญพลังจิตรุนแรงแต่ไม่ผลาญพลังวิญญาณ อืม จริงด้วย ตอนไม่ปล่อยการโจมตีจะผลาญพลังจิตช้ามากทักษะนี้ต้องอาศัยการขับเคลื่อนของพลังจิต ยิ่งส่งพลังจิตมากการโจมตียิ่งรุนแรง แสงพวกนี้ คือพลังจิตของข้าเหรอ เพิ่มขึ้นมากกว่าอดีตอย่างน้อยเป็นร้อยเท่า กระดูกวิญญาณขาแมงมุมให้ความสามารถการต่อสู้แบบใหม่ส่วนกระโหลกสติปัญญากลับทำให้พลังจิตรุดหน้าอย่างรวดเร็ว
พลังจิตของเสี่ยวซาน ใกล้เคียงกับระดับวิญญาณพรหมยุทธ์แล้วเหรอเนี่ย
เสี่ยวเอ้า เจ้าจะไปเหรอ
ข้ารู้ว่าไม่คู่ควรกับเจ้า และจะอยู่ไปเพื่ออะไรล่ะ
ฮะไม่นะไม่ข้ารักเจ้านะ
เจ้าว่าไงนะ
ในตอนแรก ข้าไม่ได้สนใจเจ้าเลยสักนิด
เยอะ
แต่ค่อยๆพบว่า เพื่อข้าแล้วเจ้ายอมทุ่มเททุกอย่าง สิ่งที่เจ้าทำ มันตราตรึงในใจข้าเหมือนกัน ข้าควรบอกความจริงตั้งแต่แรกแต่ข้า พูดไม่ออกจริงๆข้าไม่อยากทำร้ายเจ้าไม่อยากจากเจ้าไป ความรู้สึกนี้ คงเป็นความรักสินะ
ทำไมเจ้าถึงพูดว่าเราคบกันไม่ได้ล่ะ
เพราะว่า กฎของสำนัก ลูกศิษย์สายตรงของสำนักต่างเป็นวิญญาจารย์สายช่วยเหลือพวกเราไม่อาจสลัดปมด้อยเรื่องพลังโจมตีได้ดังนั้น กฎสำนัก ผู้ครองลูกศิษย์สายตรงทุกคนต้องเป็นวิญญาจารย์สายต่อสู้ ข้าคือลูกสาวคนเดียวของท่านพ่อเป็นเจ้าสำนักในอนาคต กฎข้อนี้ เขาไม่อาจเปลี่ยนได้
พวกเราคบกันไม่ได้ เพราะข้าไม่ใช่วิญญาจารย์สายต่อสู้
ข้าขอโทษเสี่ยวอ้าว ขอโทษจริงๆ
ข้าจะผนึกพลังเจ้าไว้ชั่วคราวเพื่อให้สะดวกต่อการฝึกฝนใต้น้ำตกมีหินก้อนหนึ่งนูนออกมาขึ้นไปยืนแล้วฝึกวิถีค้อนที่ข้าสอน
วิถีคอสะบั้นปั่นป่วน
หลังจากที่เจ้าทำการฝึกค้อนแปดสิบเอ็ดกระบวนเสร็จโดยไม่มีข้อผิดพลาดการฝึกพิเศษขั้นแรกเป็นอันเสร็จ
นี่ก็วันที่สี่แล้วอย่าว่าแต่ฝึกวิถีค้อนแค่ยืนนิ่งๆบนหินยังไม่ได้เลย กระแสน้ำตกซัดแรงขนาดนี้ ถ้าไม่มีค้อนตีเหล็กอันนี้ เกรงว่า หินก้อนนี้โดนกระแสน้ำกระทบมานานโดยเฉพาะส่วนที่เรียบคงจะถูกกระทบแรงแน่ๆถ้าเลี่ยงส่วนนั้นก็น่าจะยืนบนหินได้แล้ว เคลื่อนไหวดังเงาพราย ใช้ความสามารถพิเศษของข้านี้กำจัดแรงกระทบของกระแสน้ำ
เมื่อเจ้ายืนนิ่งๆบนหินได้แล้ว ก็เริ่มฝึกพลังวิญญาณเถอะ
แต่ท่านผนึกพลังของข้าเราจะฝึกต่อยังไง
เจ้าลองดูก็รู้แล้ว
อย่างนี้นี่เอง ถึงจะไม่ใช้กำลังวิชาเสียนเทียน แต่ก็ไม่กระทบต่อการฝึกเลย เฮ้ย
ตั้งแต่วันที่แยกกันในรอบชิงชนะเลิศ ข้าคิดเสมอ เมื่อเพื่อนพ้องข้าโดนสำนักวิญญาณยุทธโจมตี ข้ากลัวจนไม่กล้าทำอะไรรอให้คนปกป้อง ตอนนี้ เป้าหมายของข้าชัดเจนแล้ว สำนักหอแก้วเจ็ดสมบัติหวังให้ลูกศิษย์สายตรงมีกำลังปกป้อง ใช่แล้ว ข้าก็แค่วิญญาจารย์สายอาหารตอนนี้ข้าทำไม่ได้แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะเป็นอย่างนั้นตลอดไป หลงหลง เจ้ายินดีรอข้าไหมสิบปี รอข้าสิบปีหลังจากสิบปีถ้าข้าไม่กลับมา เจ้าก็แต่งงานเถอะ ถ้าข้าทำสำเร็จจะกลับมาหาเจ้าแน่ สิบปีให้หลังเจ้าจะเก่งด้วยพรสวรรค์ขอแค่ข้าไม่ตาย ข้าต้องทำได้แน่
โถเด็กน้อยพอเขากลับมาพวกเจ้าก็ได้อยู่ด้วยกันแล้ว
อืม อืม
พรสวรรค์ของอ้าวซือขาอาจจะเทียบถังซานไม่ได้แต่ความหนักแน่นที่ซ่อนอยู่ในใจเขาไม่แพ้เลยสักนิด
ให้เวลาสักหน่อยเถอะ เขาต้องทำให้พวกเราประหลาดใจแน่และอาณาจักรวิญญาจารย์ก็เช่นกัน ตอนนี้ ให้เขาไปเจอโลกกว้างเถอะ
เฮ้ย เฮ้ยจ้ะ จ้ะ จ้ะ เฮ้ย สำเร็จแล้ว ค้อนกระบวนที่แปดสิบเอ็ด
อืม ตอนนั้นข้าใช้เวลาครึ่งปีเต็มๆถึงจะสำเร็จค้อนแปดสิบเอ็ดกระบวน แต่เซียวซาน ใช้เวลาแค่สามเดือนเท่านั้น เจ้าทำได้ดีมาก แต่ว่า เจ้าต้องทำได้ดีกว่านี้อีก ต่อไปใช้มันฝึกซะ
ฮะ
ถ้าหากว่าค้อนนี่หัก เจ้าต้องทำเอง
อะไรกันเนี่ย ถึงค้อนไม้จะเบาแต่แรงต้านในน้ำกลับมีมากกว่าค้อนตีเหล็ก เห็นทีข้าต้องเปลี่ยนจุดรับน้ำหนัก แบบนี้นี่เอง วิถีค้อนวายุสะบั้นปั่นป่วน โอ้ ยา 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 เทียบกับค้อนตีเหล็ก ค้อนไม่ได้รับผลกระทบจากแรงลอยตัวและแรงปะทะ การใช้ระดับพลังต้องเพิ่มความแม่นยำมากกว่าค้อนเหล็ก ย่า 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 เฮ้ยวัฏจักรปีกค้างคาว